สำนักข่าวอิสรารายงานเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม หกสิบเจ็ด ว่าอารีฟิน บินจิ อัลฟาตอนีหรือพลตำรวจตรีจำรูญเด่นอุดมอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเคยประจำอยู่ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่เสียชีวิตแล้วอย่างสงบเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีด้วยโรคประจำตัว พลตำรวจตรีจำรูญเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาเพื่อรักษาอาการป่วยราว สองถึงสาม ปีก่อนหน้านี้โดยอยู่ในการดูแลของครอบครัวอย่างใกล้ชิด สมาชิกในครอบครัวและญาติเตรียมนำร่างของพลตำรวจตรีจำรูญไปทำพิธีทางศาสนาที่กุโบร์โต้ะอาเยาะห์อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี พลตำรวจตรีจำรูญเด่นอุดมหรือที่รู้จักกันในนามกูเป็งเป็นน้องชายของพลเอกณรงค์เด่นอุดมอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ซึ่งสืบเชื้อสายสุลต่านฟาตอนีรยาฟาตอนีเป็นลูกหลานของตึงกูลามีเด่น อดีตรยาปาตานีดารุสลาม ภายหลังเกษียณจากราชการตำรวจพลตำรวจตรีจำรูญได้ผันตัวมาเป็นนักเขียนด้านประวัติศาสตร์มีผลงานมากมายเช่นเบรยิฮาดดีปาตานีปาตานีดารุสลามปาตานีประวัติศาสตร์และการเมืองโลกมาลายูและอื่นๆอีกหลายเล่ม พลตำรวจตรีจำรูญยังตั้งมูลนิธิวัฒนธรรมอิสลามในภาคใต้ โดยนั่งเป็นประธานด้วยตัวเองและเคยร่วมผลักดันให้มีสถานีโทรทัศน์ภาษามาลายูในพื้นที่ด้วย นอกจากมีผลงานการเขียนด้านประวัติศาสตร์มากมายแล้วพลตำรวจตรีจำรูญ ยังได้ชื่อว่าเป็นนักสันติภาพและมีบทบาทในการสร้างสันติสุขลดเงื่อนไขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยครั้งหนึ่งพลตำรวจตรีจำรูญเคยเสนอให้มีการแยกงานสอบสวนออกจากมือตำรวจเพราะหลายคดีผู้กระทำผิดกับผู้สอบสวนมีสีเดียวกัน โดยเฉพาะเจ้าตัวเคยยกตัวอย่างกรณีตากใบ โศกนาฏกรรมใหญ่ครั้งหนึ่งของจังหวัดชายแดนภาคใต้คือเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่หน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบจังหวัดนราธิวาสและเคลื่อนย้ายผู้ชุมนุมจนมีผู้เสียชีวิตถึง แปดสิบห้า ศพเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อ้างว่าชาวบ้านถูกเจ้าหน้าที่รัฐกระทำแต่ผู้สอบสวนกับผู้กระทำเป็นตำรวจด้วยกันจึงมีการช่วยกันจึงเสนอให้แยกงานสอบสวนไปอยู่กับกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้เกิดความเป็นอิสระถ่วงดุลอำนาจกันจึงจะเกิดความเป็นธรรม บทบาทของพลตำรวจตรีจำรูญในเรื่องนี้ก็เป็นความจริงเพราะปัจจุบันคดีตากใบ ยังไม่มีความคืบหน้ายังหาผู้รับผิดชอบซึ่งเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐเป็นต้นเหตุให้มีการเสียชีวิตถึง แปดสิบห้า ศพได้ทั้งๆที่จะขาดอายุความในเดือนตุลาคมปีนี้แล้วเพราะครบ ยี่สิบ ปี